อย่างที่เกริ่นเอาไว้เมื่อเบรกที่แล้วครับใครที่อยากจะทำหน้าแอ๊บแบ๊วนะครับหรือว่าจะทำหน้าตัวเองให้เต่งตึงมากขึ้น หรือถ้ามีสัดส่วนครับหน้าอกอาจจะไม่ค่อยมีเยอะสักเท่าไหร่นะครับวันนี้เรามีวิธีมาช่วยให้ส่วนต่างๆเหล่านั้นนะครับ ดีมากขึ้นด้วย
ใช่แล้วล่ะค่ะ
ครับ
แต่ก็ต้องขอบอกก่อนนะคะว่าไม่ได้เป็นการศัลยกรรมแต่อย่างใดนะคะ ซึ่งวันนี้ค่ะแขกรับเชิญในช่วงนี้นะคะ ขอต้อนรับเขาเลยละกันนะคะ
ครับ
คุณเขมิกาณสงขลาค่ะ เจ้าของมือตบหน้าตบนมให้เต่งตึงค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ เรียกได้ว่าเป็นมือตบอันดับหนึ่ง
โอ้โห ใช่
ในตอนนี้เลยสำหรับเรื่องหน้าแล้วก็เต่งตึงหน้าอก
อืม
ค่ะ
ใช่แล้ว
นะครับ โอ้โหทีนี้ว่าตบเพื่อที่แอ๊บแบ๊วทำยังไงครับ
ตบหน้ามี3แบบนะคะ
ครับ
ค่ะ
แบบที่1ตบแบ๊วคือตบเป็นตัวเอง
อืม
ค่ะตบเป็นใบหน้าตัวเองแต่ให้ดูเด็กลง
ค่ะ อ๋อ ให้ดูแอ๊บแบ๊ว
อ๋อคือไม่ต้องเปลี่ยนทรงหน้าคือโครงยังไงก็เป็นอย่างนั้น
อืม
ใช่ค่ะ
อ่า
แล้วก็แบบที่2ก็คือตบเหมือนดาราตบ
ครับ อืม
ค่ะ
เหมือนคนดัง
ครับ
นะคะแล้วก็แบบที่3นี้ตบเพื่อผู้ชาย
หืม
อุ๊ยตบเพื่อผู้ชายโอ้เป็นยังไงคะ
ยังไงครับแบบที่สาม
แบบที่3หมายถึงว่าถ้าคุณผู้ชายชอบแบบไหนก็จะตบแบบ
งง
อ๋
นั้น
อ๋อ
อแต่ว่าเราจะพูดเฉยๆก็กระไรอยู่นะคุณนก
อ่า เรามีการสาธิตด้วยใช่ไหมอืม
มีนางแบบมานะครับวันนี้เดี๋ยวขอเรียนเชิญนางแบบกิตติมศักดิ์ของเราเลยนะฮะ
ค่ะ
ตบมือให้เลยฮะต้อนรับ
อ่า สวัสดีคะ
สวัสดี่ครับชื่ออะไรครับ
อืม
คุณไก่นะครับวันนี้คุณไก่อยากจะมาตบในส่วนไหนครับ
คุณไก่
อันนี้ต้องคือส่วนที่สวยที่สุดก็คือดวงตานะคะ
ครับ
ค่ะ
ดวงตาของน้องไก่
ดวงตาสวยที่สุดนะคะ
ครับ
อืม
ส่วนที่ว่าสวยน้อยที่สุดก็คืออาจจะเป็นโหนก
ค่ะ
ค่ะถังเงินถังทองของเขาอะ
อืม
อ๋
ครับ
ค่ะค่อนข้างเยอะไปนิดนึง
อ ค่ะ
แล้วรูปหน้าอย่างนี้จะตบให้ยังไงครับให้โหนกมันหายไปหรือให้โหนกมันเป็นยังไงครับ
ก็ต้องค่อยๆสไลด์รูปหน้าลงมาให้หน้าเขาเรียวขึ้นแล้วก็
ครับ
อ๋อฮะ
จะทำให้เขาสวยขึ้นค่ะ
ครับ
ค่ะ แต่วันนี้จะสาธิตให้ดูแค่ครึ่งเดียว
ครับ
ก่อนเพื่อเปรียบเทียบกันใช่ไหมคะ
ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะ
อย่าเสียเวลาเลยนะครับ
ค่ะ
ค่ะ
ดูว่า before ของน้องไก่เป็นอย่างไรแล้วก็หลังจากที่ตบไปแล้วเนี่ย
ค่ะ อืม
จะมีความเป็นไปยังไง
ใช่แล้ว
นะ
เดี๋ยวนะ
นะคะ
ครับ
คะนั่งให้ถนัด
ต้องมีการเตรียมตัวอะไรก่อนไหมครับ
นั่ง ให้ตรงตรงถนัด นั่งเลื่อนตัวเองขึ้นสูงนิดนึงโอเคค่ะได้ อันนี้ดูเริ่มจากคิ้วก่อนเลยนะคะ
ครับ
ค่ะ
ขอคิ้วดูก่อน
ต้องมีการเตรียมหน้าอะไรก่อนไหมครับก่อนที่จะตบ
อ๋อไม่เป็นไรค่ะ
อืม
นั่งให้ถนัดนิดนึงโอเค
ครับ
ไม่ต้องเกร็งนะคะสบายสบายโอเค
อ๋อ นี่คือใช้มืออย่างเดียวเลย
ต้องเริ่มที่
ไม่ได้ใช้
ใช่ค่ะ
ครีมเคลิมอะไรเลยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
ต้องเริ่มที่บริเวณคิ้วก่อนเหรอฮะ
อันนี้ต้องเน้นคิ้วนิดนึงค่ะ
ครับ
เพราะว่าดวงตาเพิ่งสวยแต่ข
อ๋อ
อคิ้วเป็นแบบว่า นิดนึง
อื
ใช้เวลาประมาณ
ม
นี่ค่ะ
เท่าไหร่ครับ อ๋อ
อุ๊ย
อุ้ย
ไม่ถึงหนึ่งนาทีอะ
คุณเลิกคิ้วอยู่หรือเปล่าคุณไม่ได้ทำอะไรใช่ไหม เออขึ้นเลยขึ้นทันทีเลยอ่ะ
โอ้ยแม่ เจ้า
ค่ะ
โอ้แล้วตาเขาก็ดูมีประกายมากเลยนะตอนนี้สวย่มากเลยเออเป็นคนตาสวยนะครับคุณไก่
ใช่ใช โอ้ อืมอืมอย่างนี้ถือว่าเป็นการทำให้โง่เฮงนี่ดีขึ้นหรือเปล่าคะคุณ
ครับ
ใช่ค่ะ
กุ้ง
อืม
โหงวเฮ้งดีขึ้นมาก
อ
ครับอันืนี้นี่ทำยังไม่ถึงนาทีเลยนะครับ
ม
ใช่ค่ะ
เมื่อสักครู่ตุ๊บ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 เสร็จแล้ว
ค่ะแล้วปกติถ้าสมมติว่าเราจะไปตบหน้าอ่ะสมมติว่าตบหน้าให้เป็นตัวเองเนี่ยกี่ครั้งอะคะกว่าที่จะแบบโอ้ยออกมาสวยทุกอย่างเลย
คอร์สหนึ่งก็4 ครั้งค่ะ
สี่ครั้ง
4 ครั้งค่ะ
อืม
ค่ะสี่ครั้งติดต่อกันหรือว่าต้องเว้นระยะเวลาอะไรยังไงคะ
อาจจะติดกันทุกวันก็ได้วันเว้นวันก็ได้อาทิตย์ละครั้งก็ได้จบคอร์สภายใน1
ครับ อืม
เดือน
ครับ
ขึ้นอยู่กับใบหน้าของลูกค้ายากง่ายแค่ไหน
ค่ะ
อืม
ค่ะ
ครับแล้วถ้าอย่างนางแบบของเราเนี่ยถ้าจะตบส่วนแก้มลองสาธิต
อืม
ส่วนแก้มได้ค่ะส่วนแก้ม
ให้ดูได้ไหม
เป็นช่วงหน้ากว้างนะคะ
ครับ
ค่ะ
เดี๋ยวขอเก็บเข้ามานิดนึง
นี่เป็นแบบว่าภูมิปัญญาแบบ
เป็นภูมิปัญญาไทยค่ะ
ใช
ไทยๆแท้ๆเลยนะฮะ
่อื ม
แล้วก็ไม่ใช่ว่าใครจะทำกันง่ายๆนะครับเป็นความสามารถเฉพาะตัวของพี่กุ้งเนี่ย
อันนี้ช่วงนี้เห็นไหมคะ
ครับผม
เอาเสร็จแล้วเหรอคะ
นี่ค่ะ
โอ้ยดูเร็วขึ้นเลย
เห็นไหมคะ
เฮ้ย
น่าจะเรียวออกมาเลย
เออใช่
นี่ยังไม่ได้สไลด์คางเลยนะคะต้องสไลด์คาง
อืม
อ๋อต้องสไลด์เพิ่มเก็บเพิ่มอีกใช่ไหมคะโอ้โห
ต้องเก็บ ต้องเก็บเพิ่มนิดนึงนะคะ
ครับ
คุณไก่เจ็บไหมอะคะเวลาคุณกุ้งตบอย่างเงี้ยค่ะ
เจ็บไหมคะ
เจ็บไหม ไม่ค่ะ ไม่
คุณไก่บอกว่าเคยโดนตบแรงกว่านี้ครับเท่านี้ทน้ได้ครับ
โอ ใช่เจ็บแต่อดทนก็อยากสวยนะ
คือโดนตบตรงนั้นน่ะตบแล้วไม่สวยนี่ตบแล้วสวย
เห็นไหมคะ
อ่าอันนี้ก็ต้องยอมนะอืม
อ่า นี่เห็นความเปลี่ยนแปลงเลยนะฮะ
โอ้เร็วขึ้นเร็วขึ้นจริงๆอ๋อ
ค่ะจะเรียวขึ้นออกมา
ไม่น่าเชื่อ
ค่ะ
ครับ
แต่ว่าถ้าตบจริงๆมันจะมีรายละเอียดอีกเยอะเลยค่ะเพราะว่ามันจะต้องดึงทุกเส้นเลยค่ะรูขุม
ค่ะ
อืม
ขนก็จะตื้นขึ้น
อื
ครับ
นะคะแล้วก็ช่วงตรงนี้เดี๋ยวจะยกตาให้หวานขึ้นอีกนิดนึงนะคะ
ม
อ่า
ค่ะ
ที่สำคัญนะครับคุณไก่ทำข้างเดียวครับ
ค่ะ
เดินออกจากสตูเธอก็จะหันข้างเฉพาะที่สวย
อ่า ใช่
ให้ผู้ชายดู
นี่ค่ะ
ไม่ก็อย่างนี้สิเดี๋ยวถ้าออกจากสตูใช่ไหมก่อนออกจากสตูให้คุณกุ้งตบลง
เห็นไหมคะ
ตบลงให้เหมือนเดิม
เนี่ยค่ะ
<laughs> จะได้เท่ากัน
เห็นไหมคะจะออกมาได้สวย
อ๋อ
เออเออ
มาก เห็นไหมคะจะเป็นธรรมชาติ
ซึ่งการ ค่ะซึ่งการตบแบบนี้มันจะต้องมีวิธีการตบด้วยไม่ใช่ว่าใครจะตบก็ได้ไม่ใช่ใช่ไหมคะ
ครับ อืม
ใช่ค่ะเพราะว่ากุ้งทำอาชีพตบนมมา 22 ปีกุ้ง
ครับ
ค่ะ
ใช้มือในการตบอย่างนี้แล้วก็มันเป็นอาชีพที่คุณยายสอนให้
อืม ค่ะ
นะคะแล้วก็เป็นหนึ่งเดียวในไทยหนึ่งเดียวในโลก
อืม ไม่คือ
อืม
จะมาตบดูจากที่บ้านที่ทีวีแล้วจะตบอย่างนี้ก็ไม่ได้คือ
ตบตามไม่ได้
ไม่ได้ค่ะ
ต้องพี่กุ้งเท่านั้น
อืมอืมอืม
แล้วความแต่งตึงนะคะอย่างเงี้ยค่ะดูได้เลยของเขาจะแต่งตึงมาก
อืมคุณกุ้งคะแล้วอย่างนี้จะอยู่ได้นานแค่ไหนอะคะถ้าสมมติว่าเราทำไปแล้ว
นี่ค่ะ หน้าถ้าปกติเอาแบบว่าพื้นฐานทั่วไปอยู่ได้5 ปี
ครับ
ค่ะ
นะคะแต่ว่าถ้าเกิดว่าคนที่แบบว่าบางคนก็อยู่ได้เกินกว่านี้แต่เอาแค่5
อืม
ปีก็คุ้มแล้วค่ะ
ต้องมีการดูแลรักษาหน้าห้ามทำหน้าแก้มป่องหรือว่าห้ามเลิกคิ้วอะไรไหมฮะวัน
อืม
ได้หมดเลยค่ะแต่ว่าถ้าจริงๆแล้วถ้าอยากจะให้อยู่นานกว่าเกิน5
หลังจะทำ
ปีนะคะก็ก่อนนอนก็เอาน้ำเย็นราดหน้าซะหน่อย
ครับ อื
แค่นี้เหรอคะ
แค่นี้เองค่ะ
ม
โอ้ก็เป็นวิธีที่ง่ายนะคะแค่นี้
ครับ อ่า
ใช้เครื่องสำอางให้น้อยที่สุด
เอง
ครับ
ค่ะ
ค่ะ
อืม
อื
โหน่าสนใจทีเดียวนะครับ
ค่ะอ่ะหลายๆคนคงสนใจแล้วนะคะ
ครับ
ถ้าสมมติว่าใครอยากจะไปตบหน้าแอ๊บแบ๊วตบหน้าเหมือนดารา จะต้องเตรียมเงินในกระเป๋าสักเท่าไหร่ดีคะ
ครับ
30,000 บาทค่ะ
30,000 บาท
30,000 บาทอืม
ค่ะ4 ครั้ง
สี่ครั้งต่อหนึ่งคอร์สใช่
สี่ครั้ง
ต่อหนึ่งคอร์สค่ะ
ไหมคะต่อหนึ่งคอร์สนะคะ
อ่า
รับประกันผลนะคะ
ครับ
ความปลอดภัยนี่1,000,000%
อืมไม่มีผลข้างเคียง
อืมให้เลย 1,000,000%
ทีนี้ขออีกนิดนึงสั้นๆตะกี้เกริ่นไปแล้วตบหน้าอก
อืม
อ๋อค่ะ
เออ ถ้ามันยังไงครับตบจากไม่มีให้มีหรือว่า
ตบหน้าอกเหรอตบนมอะค่ะ
ตบนมนะฮะ
ตบนมใช่ไหมคะ
นม
ครับ
ตบนมนี่มันตบนมนี่มันมีหลายแบบ
ครับ
ค่ะ
นะคะอันดับแรกสมมติว่าถ้าถามกุ้งเนี่ยกุ้งต้องขอดูหน้าอกลูกค้าก่อน
ครับ
ว่าหน้าอกเนี้ย กุ้งจะบอกเลยว่ามาดูนมก่อนแล้วกันนะว่า
ค่ะ
อืม
นมคุณมีอนาคตไหม
ครับ
ถ้าเปิดมาปั๊บนมไม่มีอนาคตคุณ
ไม่มีอนาคต
เออ
กลับไปทำใจที่บ้านเลย
อืมครับ
อ๋อขนาดนั้น